โอโซว่าอยู่สี่
Last player standing. One enemy remaining.
โซว่าอยู่ซ้าย
เอกพี่
สวัสดีครับ
เอช เอช เอช
เล่นนานไหมกว่าจะโหดขนาดนี้ โอ้โห ไม่ได้โหดเลยเลยครับ เล่นเล่นบ่อยเฉยๆครับ
เอานะ
เข้าไป
ขวาขวาข้ามหน่อยข้ามสวย
Sorry.
เฮ้ย market เข้าไปแล้ว
Like I never left.
market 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 ทุกคน market
ส่วนเกโก้โลเกโก้เจ็ดสิบห้า
thirty seconds
ลงเวลาให้หน่อยครับ
One enemy
ในตัวท้าย
สวัสดีครับ
One enemy remaining.
ตัวเล็กมั้ย
โอ้โห
Don't get back up, sweetheart. No peeking.
ลองบี
Wait a minute.
ลองบี
Target down.
เอหนึ่งตัว
เฮ้ย
Dropping smoke. Fire! Refreshing.
Spike planted. One enemy
อยู่ elbow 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 elbow
remaining.
โอ้เทคสองห้า
ก็อยู่ A
เข้าจริงเหรอพี่
ไม่แต่มันตอนนี้ตัวมันได้อยู่แค่แถบ
กลับไปนู่นได้ไหมไอ้สองตัวนะผมว่าตรงนี้ครับรอครับ
thirty seconds left.
มิดเยอะ
ช่วยไม่ได้ประตูปิด
Spike down.
แล้วผมเอาสุด
One enemy remaining.
โอ้ยบ้าแล้วบ้าแล้ว
เลน่าเหรอ
No peeking.
เอ้า เดินเป็นเพื่อนกัน
หกห้าโคครับหกห้าโค
เอ้ยร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบตัวนี้ร้อยสี่สิบ
Spike down A.
สวย
Joke's over. You're dead.
โจ๊ะเข้าเอมันโจ๊ะเข้าเอ
เข้าเข้าเข้าเองเข้าเอง
พี่ได้มานั่นนะ
ถ้าศพมันมั้ง
จ้าเอตัวเอง
Remaining.
ถอยได้ไหม
Have one of these.
Enemy spotted A.
My ult is
Reloading.
ready yet.
หน้าผม
สวยครับ
โอ้ timing
Sorted.
ผมครับฟินิกซ์อยู่
ไปซ้ายไปซ้าย
Reloading.
มันจะมี market ด้วยนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เล่นหกสิบ
โอ้แข็งจ้ากู
หลังเข้า
One enemy remaining.
อะไรพี่มัน
เล่นหกสิบ
เล่นข้างนอกกับผมนะเล่นเมย์กับผมนะ
Spike planted.
Last player standing.
ยังไง
โอ้โห
มันไม่เล
นินจา
ศูนย์เลย
ขวาปะ
อะไรเล่า
Refreshing.
อะไรเล่ายังอีกยังอีกจะมาอีกไหม
Spike planted.
ตัวนี้ เอ เอฟ เค
ฮะลูกทอง ลูกทอง
ยัดเลยยัดเลย
หลังหลังเข้าหลังเข้า
One enemy remaining. Spike down mid.
สวยครับ
Spike planted.
You had your fun.
Last player standing.
My ult is ready.
One enemy remaining.
บักซ้ายบักซ้าย
Spike planted.
One enemy remaining.
ชิตี้ชิตี้ชิตี้ Up up up.
And that's another dead one.
Right side. One more right side, one more right side.
Refreshing.
Recolo recolo.
One enemy remaining.
One hit one hit.
อ้าวเพื่อนหลบ
All right, my ult is ready.
Cypher เดินใน smoke ปะ
Spike planted.
พี่โกอีกกลางเอ๊ะมิงแมน
Refreshing.
เออซ้ายตัวนึง
One enemy remaining.
ขวาครับขวาขวาอ๋อ
แป๊บนึงผม smoke ให้
Drop in a smoke.
ครับ
สวยครับ
พี่รุดใช้วัดพระไหนครับเนี่ยรอดได้ไง
นั่นน่ะดิ
ไปซ้ายพี่หน่อย
Spike down A.
default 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 default
อยู่
One enemy remaining.
เฮ้ยขวา
เมนเมน
Here.
โอเปอเรเตอร์
ครับ
มา smoke ผมพี่
Cypher อยู่ market Cypher อยู่ market นี่เสียง
เอมี
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะแปด
ไปพี่ไป
market จอด
market จับ market จับ
Refreshing.
ที่ไปคนเดียวนะ
หลังผมตัวหนึ่ง
No peeking.
ใจร้อนจัง
มีตัวมีตัว
ร้อยยี่สิบ Cypher
Last player standing.
โซโซว่าอยู่สิ
Last player standing. One enemy remaining.
โซว่าอยู่ซ้ายพี่
เอกพี่
สวัสดีครับ
H H H
ครบฝั่งนั้นมันไม่เห็นพี่แล้วเมื่อกี้
เห็นเห็นแต่เขาถือปืนเอ้ยถือมีดพอดี มีสโมองลูกเดียวนะ หลังซ้ายไม่มี
ระวังหลังเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหกล้องเลย
Refreshing.
แย่งไม่ทัน
No peeking.
เขารู้แล้ว
Have one of these. Have a kit.
ไปแบงตัวพี่สองครับ
หนีปะหนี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 
Last player standing.
Spike planted.
กล้องอยู่แถวนี้อะ
Not ready yet. Drop in a smoke.
You want more? Here's more.
That's three.
One enemy remaining.
Four in the dark.
ทีทีที
My ult is ready.
ปิงไปพี่
มีอันตีแล้ว
เอสองรอบ
Attackers win.
เอาเรื่องไปตานี้
ด่าน
สวยครับ
คู่กับพี่รุจจริงๆเลย
And we'll do it again.
ด่านซันเซ็ตได้คู่กับพี่รุจจริง
And a bunch of other times.
จริงจริงจริงซันเซ็ตยาวออกนะด่านเนี้ยผมชอบ
ต้องเป็นโค้ชเท่านั้นใช่พี่ต้องโค้ชเท่านั้น
ใช่ต้องครบด้วย